กรมศิลปากรคาดการออกแบบพระเมรุมาศและอาคารประกอบจะแล้วเสร็จภายในสัปดาห์หน้านะครับ ผมบอกว่าสัปดาห์หน้าคือเราเริ่มต้นจากวันไหน ถ้าเราเริ่มต้นจากวันนี้ก็คือสัปดาห์เสร็จ แต่คือก็บอกว่ามันรวม 2 เดือนครับ ตรงนี้เราก็ฟังเลยไปก่อนนะครับ ถ้าเสร็จคือเสร็จรูปร่างเสร็จโครงสร้างนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมทีหลังมันไม่มี ไม่เสร็จตรงนั้น พอแก่ๆเสร็จนัวนะครับ คราวที่แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระภูมิพลอดุลยเดช ตอนนั้นก็คือว่าคนสงขลาเราไปแสดงฝีมือคือการแทงหยวก วันก่อนนี่คือผมจะเอาช่างแทงหยวกนี่แหละ แต่มันช่างรุ่นพี่นั้นนะครับ ถึงทีนี้ผมกลัวเวลามันจะไม่พอที่ไปวัดกู่เต่าวันนั้น ที่จริงไม่พอ แต่ว่าเราไปแลช่างแทงหยวกอยู่ ผมก็เปลี่ยนแปลง ขอเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ฉะนั้นก็คือโอกาสหน้าเราถ้ามามีเวลาเราก็ค่อยได้ชมได้แลกันอีกนะครับ นายพนมบุตร จันทโชติ อธิบดีกรมศิลปากรนะครับ เปิดเผยว่าความคืบหน้าการออกแบบพระเมรุมาศและอาคารประกอบในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนี พระบรมราชินีนาถนะครับ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนั่นนะครับ เบื้องต้นทางกรมศิลปากรจัดทำร่างแบบพระเมรุมาศขึ้นจำนวน 3-4 แบบ คาดว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ภายในสัปดาห์หน้านะครับ จากนั้นนำทูลเกล้าถวายสมเด็จพระกนิษฐานะครับธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเจ้าพระเทพรัตนราชสุดาครับ สยามบรมราชกุมารี องค์ที่ปรึกษา เพื่อทรงมีพระราชวินิจฉัย โดยเน้นย้ำแนวคิดการออกแบบทรงคุณค่า มีความงดงามนะครับ และสมพระเกียรติสูงสุด ตรงนี้คือข่าวที่ 1 นะครับ